ขยะอิเล็กทรอนิกส์เป็นสิ่งที่ภาคเอกชนเนี่ยนำภาครัฐไปไกลมากนะครับปัจจุบันธุรกิจหลายๆที่ก็มีการเปิดรับ e-waste ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมตัวเองเพื่อเอาทรัพยากรที่มีคุณค่าในขยะอิเล็กทรอนิกส์เมื่อซึ่งมีตั้งแต่ไทเทเนียมทองคำแผงวงจรต่างๆนะครับกับเอาไปใช้ใหม่ได้ แต่ในเชิงภาครัฐเนี่ยเราก็ยังไม่มีระบบใดๆในการจัดการให้ e-waste ไปสู่ที่ที่เอา วัตถุดิบเหล่านี้กลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับอปททั่วไปเนี่ยก็ยังไม่มีการจัดการเป็นเฉพาะสำหรับ e-waste นะครับและนอกจากนั้นพอมีการทิ้งอย่างไม่เป็นระบบปุ๊บก็มีพื้นที่ที่ปนเปื้อน นะครับแล้วต้องการการจัดการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ปัจจุบันเอกชนอย่างที่แจ้งไปแล้วว่าทำอยู่เยอะแต่ว่าไม่มีการร่วมมือกับภาครัฐครับผม กราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน ผมวรรณสิงห์ประเสริฐกุลเลขานุการอนุกรรมาธิการเพื่อพิจารณาการศึกษาการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมอย่างบูรณาการครับจะขอขยายความสิ่งที่ท่านรองศาสตราจารย์ดรธนพลได้พูดไปเมื่อกี้นะครับหลังจากที่เราได้เห็นภาพเชิงโครงสร้างเชิงกฎหมายของประเทศแล้วพอมาอยู่ในภาคการปฏิบัติจริงๆมันสร้างปัญหาอะไรบ้างในการจัดการขยะของประเทศไทยนะครับรบกวนขอสไลด์โชว์ด้วยนะครับ ครับผมขอหน้าต่อไปนะครับ ซึ่งขอบข่ายของรายงานของเรานะครับประเทศเราเนี่ยมีขยะหลักๆอยู่สองประเภทนะครับคือขยะชุมชนและขยะอุตสาหกรรมในขอบข่ายของรายงานนี้เราไม่ได้พูดถึงขยะอุตสาหกรรมเราพูดถึงแค่ขยะชุมชนนะครับซึ่งการจัดการขยะอุตสาหกรรมอาจจะต้องใช้ความรู้ความเข้าใจที่แตกแขนงออกไปและการจัดการในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม แต่ว่าพอเน้นถึงเรื่องขยะชุมชนเนี่ยปัญหาก็เป็นปัญหาที่ละเอียดปัญหาที่มีความซับซ้อนและต้องการการจัดการอย่างตรงไปตรงมาในหลายๆด้านด้วยกันขอสไลด์ต่อไปหน่อยครับ เมื่อกี้รองศาสตราจารย์ดรธนพรนะครับได้แตะในเรื่องกฎหมายและโครงสร้างไปแล้วเมื่อมันไปแตะ สิ่งเหล่านี้ออกจากตัวกฎหมายไปสู่ภาคปฏิบัติเนี่ย การจัดการขยะนะครับจึงมีปัญหาในสามรูปแบบด้วยกันนะครับรูปแบบแรกคือต้นทางรูปแบบที่สองคือกลางทางและรูปแบบที่สามคือปลายทาง ต้นทางพูดง่ายๆคือการคัดแยกตั้งแต่หน้าบ้านทุกท่านตั้งแต่ถังขยะนะครับกลางทางคือการขนจากถังขยะเหล่านั้นจากจุดทิ้งขยะเหล่านั้นไปสู่ปลายทางคือการจำกัดกำจัดทิ้งนะครับผม ขอสไลด์ต่อไปนะครับ และนอกจากนั้นนะครับคณะศึกษาของเรานะครับยังได้ศึกษาเพิ่มเติมมานอกจากการจัดการต้นทางกลางทางปลายทางแล้วยังมีเรื่องของการแก้ไขและฟื้นฟูพื้นที่ปนเปื้อนในปัจจุบันและการจัดการขยะชนิดพิเศษต่างๆครับผมขอสไลด์ต่อไปครับ เริ่มต้นจากประเด็นแรกก่อนนะครับประเด็นแรกคือการจัดการที่ต้นทางนะครับผม ต้นทางคือการคัดแยกปัจจุบันนะครับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไม่มีเครื่องมือครับ ไม่มีเครื่องมือในการส่งเสริมการจัดการคัดแยกที่ต้นทางไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรืออำนาจนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันครับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกำหนดว่าเป็นหน้าที่ของอปททุกที่ในประเทศที่ต้องจัดเก็บขยะแปลว่าอำนาจที่จะปฏิเสธการจัดขยะการเก็บขยะหน้าบ้านคนที่ทิ้งอย่างไม่ถูกต้องทิ้งอย่างไม่มีการแยกนั้นอปทปัจจุบันทำไม่ได้นะครับเพราะต้องเป็นหน้าที่ที่ต้องเก็บในทุกๆวัน ไม่เหมือนกับต่างประเทศอย่างในประเทศญี่ปุ่นถ้ามีการทิ้งอย่างผิดประเภทปุ๊บไม่สามารถเอ่อมีมีอำนาจในการไม่จัดเก็บก็ได้นะครับผมนอกจากนั้นเรายังไม่มีเครื่องมือที่สร้างแรงจูงใจหรือบังคับประชาชนนะครับให้จัดเก็บแยกขยะอย่างถูกต้องนะครับสมมุติว่าแยกไม่ถูกต้องเราก็ปรับไม่ได้หรือแยกแยกอย่างถูกต้องแล้วเราก็ไม่สามารถลดราคาค่าขยะได้ตอนนี้ทุกอย่างเป็น flat rate นะครับเป็นเรทที่แบนราบคือไม่ว่าจะจัดการขยะดีขนาดไหนจะทิ้งเยอะทิ้งน้อยขนาดไหนเก็บเท่ากันหมดนะครับสำหรับทุกๆบ้าน หรือว่าอีกด้านหนึ่งนะครับเครื่องมือที่ไม่สามารถทำได้ยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไม่สามารถขายถุงขยะของตัวเองได้ซึ่งถ้าเทียบกับต่างประเทศนะครับอปทในประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นสามารถขายถุงขยะของตัวเองได้ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นถุงใสหรือถุงสีขาวทำให้พนักงานจัดเก็บเนี่ยสามารถมองเห็นขยะที่อยู่ภายในถุงได้อย่างชัดเจนนี่ก็เป็นสิ่งที่อปททำไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่สองครับการคัดแยกต้นทางตอนนี้เราพึ่งพาจิตสำนึกเยอะมากนะครับเราจะเห็นการรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการคัดแยกขยะต้นทางเยอะมาก และงบประมาณจำนวนพอสมควรเลยนะครับที่มีนัยสำคัญของอปทแต่ละที่ก็นำไปสู่การสร้างป้ายรณรงค์สร้างการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนนะครับซึ่งอาจจะเป็นวิธีการซึ่งไม่ได้ผิดด้วยตัวมันเองแต่ว่ามีการเน้นและย้ำในการใช้เยอะเกินไปซะจนดูเหมือนว่านี่คือวิธีการเดียวซึ่งภาครัฐรู้จักในการที่จะทำให้ประชาชนหันมาแยกขยะเลยไม่พึ่งมาตรการทางกฎหมายอื่นๆอีกเลยนะครับ ข้อที่สามครับ เราไม่มีข้อมูลนะครับไม่มีข้อมูลซึ่งพึ่งพาและอ้างอิงได้นะครับในการจัดการเกี่ยวกับขยะของประเทศไทยเรามีแต่ข้อมูลในการคาดคำนวณคาดคะเน ยกตัวอย่างเช่น นะครับปัจจุบันเรทการรีไซเคิลที่เราใช้ตัวเลขในการคิดคำนวณเนี่ย นำมาจากการเอาอัตราขยะต่อหัวของประชากรคูณกับจำนวนประชากร นะครับผมเช่นคนละหนึ่งกิโลกรัมคูณไปล้านคน และลบปริมาตรของขยะซึ่งไปถึงปลายทางอย่างเช่นที่บ่อฝังกลบเป็นต้น แล้วก็อนุมานไปว่าตัวเลขที่เหลือนั้นเป็นตัวเลขที่โดนรีไซเคิลทั้งหมดนะครับตัวเลขพวกนี้นำไปสู่การรายงานซึ่งเกินความเป็นจริง ผมขอยกตัวอย่างเช่นตัวเลขจากกรมควบคุมมลพิษนะครับรายงานว่าจังหวัดระนองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการรีไซเคิลถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินจริงไปมากๆดูจากความเป็นจริงสภาพบนพื้นดินสภาพจากการจัดการขยะเราก็สามารถอนุมานไปตามนั้นได้แต่ว่าด้วยการคำนวณในรูปแบบนี้ก็ทำให้เราได้ตัวเลขซึ่งไม่สามารถนำไปใช้งานต่อในการทำงานเพื่อแก้ปัญหาจริงๆออกมาได้ครับ ข้อต่อไปครับ ระบบรีไซเคิลของประเทศไทยนะครับ พูดง่ายๆคือเราไม่มีระบบครับเรามีแต่ตลาด นะครับเราพึ่งพากลไกซึ่งไม่เป็นทางการหรือภาษาอังกฤษเรียก informal sector อย่างเดียวในการจัดการขยะที่รีไซเคิลได้ไปสู่ปลายทางในการรีไซเคิลของขยะเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นแก้วอลูมิเนียมโลหะพลาสติกนะครับซึ่งกลไกนั้นอย่างเดียวที่เราพึ่งพาก็คือซาเล้งนะครับซาเล้งก็จะเก็บแค่ขยะซึ่งมีราคา ขยะที่สามารถขายได้ไปสู่กลไกในการรีไซเคิลต่อไป ซึ่ง เรายังไม่มีการส่งเสริมจากภาครัฐ หรือว่ากระบวนการนำขยะรีไซเคิลจากภาครัฐอย่างจริงจังไปใช้งานต่อนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเรื่องที่อาจจะสะท้อนได้ในหลาย ๆ ปัญหาของประเทศไทย ก็คือเรื่องของการขาดทรัพยากรและงบประมาณนะครับ อย่างที่ท่านรองศาสตราจารย์ดรธนพรได้พูดไปแล้วว่านี่เป็นเรื่องที่มีการกระจายอำนาจให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นสูงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้ตามมาด้วยคือทรัพยากรและงบประมาณนะครับ ถ้าไปดูงบประมาณของอปททั่วประเทศเนี่ยจำนวนมากก็หมดไปกับการจัดหารถเก็บขยะนะครับ หรือว่าจัดซื้อจัดจ้างเอกชนมาจัดการขยะตรงนั้น เอาแค่จัดเก็บให้ได้ไม่ต้องพูดถึงการคัดแยกหรือการจัดการปลายทางอย่างมีประสิทธิภาพ งบประมาณก็หมดแล้วนะครับผม ขอสไลด์ต่อไปด้วยครับ ลำดับต่อไปนะครับ หลังจากพูดถึงต้นทางแล้วนะครับ ต่อไปคือเรื่องของกลางทาง กลางทางนิยามอย่างเดียว ซึ่งเราเอามาพูดตอนนี้ได้คือการไร้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับในการจัดการกลางทาง ตอนนี้เราไม่มี อำนาจและพื้นที่ให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับ สามารถเก็บ เก็บค่าจัดการขยะ ซึ่งเหมาะสมกับต้นทุนในการจัดการขยะได้นะครับทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จัดเก็บในราคาที่ต่ำกว่าต่ำกว่าค่าต้นทุนจริงนะครับ ถึงแม้เราจะมีกฎหมายอยู่แล้ว ซึ่งกำหนดอัตราเพดานนะครับขั้นสูงสุดในการจัดการในการจัดเก็บค่าจัดการขยะได้ แต่ว่ากฎหมายนั้นในเชิงปฏิบัติจริงๆกลับไม่มีผลอะไรนะครับที่จะผลักดันให้อปทสามารถจัดเก็บค่าขยะได้คุ้มทุนของตัวเองนะครับหรือบางที่ไม่จัดเก็บเลยก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่สองครับ ขาดประสิทธิภาพนะครับไม่มีการจัดระบบโลจิสติกนะครับมีการใช้รถเก็บเป็นยานพาหนะเก็บตั้งแต่หน้าบ้านผู้คนไปจนถึงปลายทางเช่นบ่อฝังกลบหรือเตาเผาเลยแทนที่จะมีการจัดเก็บเป็นพ่วงๆต่อจากรถเล็กไปรถใหญ่ไปรถใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับสิ่งเหล่านี้นำไปสู่การไร้ประสิทธิภาพและเพิ่มต้นทุนในการจัดเก็บครับ และสามคือขาดการบูรณาการนะครับปัจจุบันระบบการจัดเก็บที่เราใช้อยู่เป็นระบบแบบคลัสเตอร์คือการเอาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายๆที่มามัดรวมกันแล้วดูว่าขยะจากสมมติสักสิบที่ยี่สิบที่มารวมกันแล้วไปจัดการที่ตรงไหนดีไม่ว่าจะเป็นเตาเผาหรือบ่อฝังกลบ ซึ่งในคอนเซปต์ครับนี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะมันจะทำให้การจัดการปลายทางนั้นเป็นเรื่องที่คุ้มทุนมีประสิทธิภาพแต่ในเชิงปฏิบัติปัจจุบันนี้เรามีการจัดคลัสเตอร์แบบไม่ดูปริมาตรขยะนะครับดูแต่พื้นที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันอยู่ใกล้ๆกันทำให้สุดท้ายแล้วหลายๆคลัสเตอร์มีขยะไม่เพียงพอต่อการหล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมหรือธุรกิจที่จำเป็นต้องใช้ขยะถึงปริมาตรหนึ่งในการจัดการให้ได้คุ้มคุ้มต้นทุนนะครับปัจจุบันเรียกได้ว่าความต้องการที่เราต้องการก็คือเราต้องมีการรื้อคลัสเตอร์ใหม่เพื่อจัดคลัสเตอร์ให้ถูกต้องตามตรรกะทางเศรษฐศาสตร์และเหมาะสมในเชิงการจัดการปลายทางครับผมขอสไลด์ต่อไปด้วยครับ และสุดท้ายนะครับหลังจากต้นทางกลางทางก็คือปลายทางนะครับการบริหารการจัดการที่ปลายทางก็คือการกำจัดทิ้ง ซึ่งปัจจุบันนะครับจำนวนมากมายหลายเปอร์เซ็นต์ของประเทศเราเป็นการ ทิ้งที่บ่อบ่อเทกองนะครับแทบจะทั้งประเทศซึ่งมีมากกว่า สองพัน แห่งทั้งประเทศไทยนะครับการเทกองก็คือตามชื่อเลยครับเอาขยะไปเทกองรวมกันในที่ดินไม่มีการจัดการที่ดีไม่มีการรองรับมลพิษไม่ว่าทางน้ำทางอากาศทางกลิ่นใดๆทั้งสิ้นแค่หาพื้นที่ที่ดินมาแล้วก็ขยะไปเทกองรวมกันนะครับเอ่อเรามีพื้นที่ที่เป็นบ่อฝังกลบที่ถูกสุขลักษณะเนี่ยไม่ถึงสองร้อยแห่งนะครับแต่ถึงแม้นั้นก็ตามการที่เราใช้พื้นที่บ่อฝังกลบหรือว่าแลนด์ฟิลเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องตามหลักการจัดการขยะ ในในเบื้องต้นที่สุดเราต้องมีการลดการใช้ขยะก่อนการคัดแยกที่ดีก่อนการนำไปรีไซเคิลก่อนแล้วค่อยมาว่ากันเรื่องการไปฝังกลบอย่างถูกสุขลักษณะแต่ดูเหมือนว่านี่จะเป็นวิธีการซึ่งองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นจำนวนมากของประเทศไทยเลือกจะใช้นะครับ ข้อสองครับ ปัจจุบันมีการเผยแพร่แนวคิดเรื่องการสร้างเตาเผาขยะแบบ ท้องถิ่นหรือแบบขนาดเล็กค่อนข้างเยอะนะครับแต่สิ่งที่ขาดไปเนี่ยก็คือความชำนาญการในการบริหารเตาเผาเหล่านั้นนะครับซึ่งนำมาซึ่งปัญหาในการควบคุมเชื้อเพลิงเช่นเอาขยะซึ่งค่าความร้อนต่ำก็ดีหรือเอาขยะซึ่งพอละลายแล้วไปติดอยู่ในเตาแล้วสร้างความเสียหายของเตาก็ดีนะครับเข้าไปเผาด้วย ไม่มีการจัดการเรื่องการป้องกันมลพิษนะครับมลพิษที่ออกมาจากเตาเผาเนี่ยก็เป็นบ่อเกิดให้เกิดความเดือดร้อนกับชาวบ้านมากมาย ตอนนี้ปัจจุบันถ้าอปทไหนสามารถจัดงบมาได้เพียงพอนะครับก็สามารถจัดหาเตาเผาของตัวเองมาได้แต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้ตามมาด้วยก็คือความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการเตาเผานั้นในระยะยาวนะครับแล้วก็มีหลายที่ได้พังไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็นำมาสู่ข้อที่สามครับคือเรื่องการจัดการมลพิษที่ปลายทางนะครับปัจจุบันเป็นเรื่องที่สร้างความขัดแย้งในสังคมไทยเป็นอย่างมากนะครับทั้งกลิ่นเหม็นทั้งเรื่องของน้ำเสีย เอ่อผมเองเป็นที่ปรึกษาอยู่ในคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องร้องเรียนจำนวนมากก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบ่อขยะในจังหวัดต่างๆซึ่งสร้างกลิ่นเหม็นสร้างความเดือดร้อนให้ชุมชนนะครับเราแล้วเรื่องพวกนี้ยังผนวกกับเรื่องอิทธิพลท้องถิ่นนะครับและผลประโยชน์จำนวนมากซึ่งสร้างแรงเสียดทานต่อความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ และบ่อขยะเหล่านี้นอกจากจะสร้างมลพิษแล้วยังอยู่ในสถานะปิดไม่ได้แตะไม่ได้เพราะว่าถ้าปิดแล้วก็มีอำนาจต่อรองว่าแล้วจะเอาไปทิ้งที่ไหนนะครับจะเอาไปกองที่ไหนหน้าบ้านคุณเหรอนะครับไม่มีใครอยากเป็นที่รับขยะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาเลยมีอำนาจต่อรองสูงมากแต่ขณะเดียวกันก็สร้างมลพิษต่อไปได้เรื่อยๆโดยไม่มีใครสามารถลงดาบจัดการกับเขาได้นะครับ และขอไปข้อต่อสไลด์ต่อไปครับ นี่คือสภาพของบ่อขยะแบบเปิดในบ้านเรานะครับด้านขวาบนสภาพของจุดทิ้งขยะที่มีการวางรวมกันกองมั่วไปหมดและภาพสุดท้ายเป็นภาพที่ผมถ่ายเองนะครับก็ไปเดินเล่นอยู่ใน บ่อฝังกลบที่นนทบุรีนะครับก็จะเห็นว่าจำนวน บ่อขยะภูเขาขยะในประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนเยอะมากและการคัดแยกก็ยังมีปัญหาอยู่ค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าที่นนทบุรีจะเป็นบ่อที่มีการจัดการที่ค่อนข้างดีแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าโดยสภาพโดยรวมเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอต่อปริมาตรขยะของประเทศไทยซึ่งมีถึงวันละ แปดหมื่น ตันนะครับแค่กรุงเทพมหานครก็มีถึง หนึ่งหมื่น ตันเรียบร้อยแล้ว ขอสไลด์ต่อไปครับ ลำดับต่อไปครับพูดถึงภาคเสริมนะครับของการรายงานศึกษาชุดนี้ก็คือเรื่องของการ ไปหาพื้นที่ที่มีการปนเปื้อนนะครับซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้ว่ามีมากกว่า สองพัน แห่งนะครับ พื้นที่เหล่านี้ครับต้องมีกระบวนการการตรวจสอบครับว่าปนเปื้อนมากขนาดไหนมีการแบ่งชั้นนะครับว่าการจัดการการปนเปื้อนควรจะเป็นอย่างไรบางที่สาหัสก็ต้องมีการรื้อการขุดการดูดมลพิษออกบางที่ไม่สาหัสมากก็แค่วาง ไปสามารถคุมกองไว้ได้แต่อย่าทิ้งเข้าไปเพิ่มนะครับ ปัจจุบันเราไม่มีข้อมูลเหล่านี้นะครับพอไม่มีข้อมูลก็ไม่สามารถวางแผนควบคุมและฟื้นฟูได้นะครับผม นะครับแล้วก็นำมาสู่ข้อสองก็คือขาดฐานข้อมูลนะครับแล้วก็พอไม่มีฐานข้อมูลประชาชนก็ไม่สามารถมีส่วนรู้ส่วนเห็นในการฟื้นฟูมลพิษในละแวกบ้านตัวเองได้ต่อไปครับขอสไลด์ต่อไปครับ ส่วนสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของขยะชนิดพิเศษนะครับซึ่งได้แก่ขยะติดเชื้อปัจจุบันขยะติดเชื้อนะครับยังขาดหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับรวมถึงการวางนโยบายวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเรามีกรมอนามัยครับแต่กรมอนามัยเป็นการดูแลขยะในเชิงรับนะครับไม่มีการกำกับดูแลให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับทำให้ต้นทางจนถึงปลายทางเนี่ยมีการควบคุมที่หละหลวมมากนะครับไม่มีการตรวจสอบเตาเผาขยะทั้งในเชิงคุณภาพและประสิทธิภาพนะครับ รวมถึงไม่มีการควบคุมการทำงานของเตาเผาขยะติดเชื้อและการควบคุมมลพิษอย่างเป็นระบบอย่างทางการด้วยนะครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ ขยะแบบประเภทพิเศษอันที่สองนะครับก็คือขยะอันตรายนะครับพูดสั้นๆในตอนนี้ก็คือเป็นพวกถ่านไฟฉายหลอดไฟสเปรย์กระป๋องขยะเหล่านี้นะครับ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับแทบทั้งหมดไม่มี ระบบการจัดการใดๆเกี่ยวกับขยะอันตรายนะครับบางที่อาจจะมีการแยกเก็บบ้างแต่ว่าปลายทางก็ไม่มีระบบการจัดการใดๆอยู่ดีนะครับผมไม่มีสถานที่รับรองรองรับไม่มีการจัดการปลายทางไม่มีการขนส่งไปยังที่ที่ถูกต้องในการกำจัดทิ้งนะครับ และขยะพิเศษอันสุดท้ายครับคือขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ขยะอิเล็กทรอนิกส์เป็นสิ่งที่ภาคเอกชนเนี่ยนำภาครัฐไปไกลมากนะครับปัจจุบันธุรกิจหลายๆที่ก็มีการเปิดรับ e-waste ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมตัวเองเพื่อเอาทรัพยากรที่มีคุณค่าในขยะอิเล็กทรอนิกส์เมื่อซึ่งมีตั้งแต่ไทเทเนียมทองคำแผงวงจรต่างๆนะครับกับเอาไว้ใช้ใหม่ได้ แต่ในเชิงภาครัฐเนี่ยเราก็ยังไม่มีระบบใดๆในการจัดการให้ e-waste ไปสู่ที่ที่เอา วัตถุดิบเหล่านี้กลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับอปททั่วไปเนี่ยก็ยังไม่มีการจัดการเป็นเฉพาะสำหรับ e-waste นะครับและนอกจากนั้นพอมีการทิ้งอย่างไม่เป็นระบบปุ๊บก็มีพื้นที่ที่ปนเปื้อน นะครับแล้วต้องการการจัดการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ปัจจุบันเอกชนอย่างที่แจ้งไปแล้วว่าทำอยู่เยอะแต่ว่าไม่มีการร่วมมือกับภาครัฐครับผมขอสไลด์ต่อไปครับ นี่เป็นสไลด์สุดท้ายนะครับ การจัดการขยะครับสรุปปัญหาขยะชุมชนไม่ใช่เรื่องจิตสำนึกเพียงอย่างเดียวแน่นอนจิตสำนึกเป็นเรื่องที่ตามมาได้ครับแต่เราต้องการกฎหมายต้องการความรู้เชิงเทคนิคต้องการการกำกับดูแลและการกระจายอำนาจอย่างแท้จริงไม่ใช่ครึ่งทางครับผมขอบคุณครับ